Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ถามแน่
ถามว่าจังไหนจ้า
ฮักอีหลีหรือฮักเล่ มีอยู่จากเปอร์เซ็นต์ พอให้อายได้ขึ้นต่อ
น้องนี่มักแต่อาย หลายคักดอกอีหลี สังลีลาวดีนะ มักเรวตา
เตรียมเด้อ
แจ็คสันหวังจังสิมาสูตรศิริชัยถังเดิน แต่งตัวขึ้นนี่ว้ายข่อยใส่กางเกงตัวใหญ่ๆคือเจ้าหาซื้อไม่ข่อยใส่เบิ่ง ข่อยใส่ให้เบิ่ง
เอาไม่งั้นจะให้เป็นโอป้า กิน
โอ้ย เอาตีนสินให้แม่ใหญ่
กางเกงโป๊
ลูกขึ้นไปสิฟ้าเหลี่ยมนี่ ไล่สดนี่นี่
ขอโทษค่ะ
ไม่จริงๆมันคือชีวิตจริงของเราเลยนะครับที่แสดงออกไปในเพจในเฟซเวลาไลฟ์สด แต่ทุกคนเบิ่งอ่ะ มันได้ว่าไลฟ์ตีมันมันมันได้แบบ ได้สนุกไปด้วยมันก็เลยเหมือนรายการรายการหนึ่งแต่จริงๆมันก็คือจริงๆ
สดสด
เดี๋ยวไปเที่ยวนี่ สิพิษกันเลยเที่ยว
กินก่อนอยู่ร่วมกันนะ อยู่กันอยู่ ใครในจะแยกกัน